สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็พากันมาตัดหญ้าอยู่สวนยอมคือเก่าเนาะหลังจากเมื่อวานนี้พากันตัดหญ้าอยู่หน้าโครงการ มื้อนี้ก็สิพากันมาตัดอยู่สวน อันนี้ก็ตัดไปแล้วหน่อยหนึงเนาะ อ่านช่วงเช้าๆเฮาก็สิใส่เฉพาะเครื่องแค่ตัวเดียว สวยๆประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิใส่เครื่องตัวนี้ต่อ เพราะว่าใส่พร้อมกันบ่ได้ลูกบ้านยังนอนบ่ทันตื่น นี่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งอ่านรอบๆรอบๆสวนเนาะสิพามาเบิ่ง รอบๆสวนสิพามาเบิ่งต้นไม้เนาะ ที่เฮาจะตัดแต่ง นี่อันนี้ก็ใกล้จะตัดแต่งแล้วนะพ่อแม่พี่น้องหลังจากเฮาตัดหญ้าเสร็จแล้วเนาะ หลังจากตัดหญ้าเสร็จแล้วก็สิพากันมาตัดแต่ง โอ้นั่นต้นไม้ เฉยๆนั่นน่ะ บอกบอกบอกมาพี่มาพี่ บอก มาพี่ โอ้คนนั้นลินใช่ไหม เดี๋ยวแฉมันไปถอนอันต้นไม้เนาะที่มันขึ้น ไปถอนต้นไม้ไปถอนต้นไม้อันไปถอนต้นไม้ มา เดี๋ยวสิให้มันมาถอนอันต้นไม้ที่ว่าเฮาบ่ได้ปลูกมันขึ้นขึ้นเองอะนะพ่อแม่พี่น้อง แบบว่ามันมันขึ้นเองเนาะ ต้นไม้ที่เฮาบ่ได้ปลูกมันขึ้นเอง นี่ มันสิมีดอก ต้นไม้ที่เฮาบ่ได้ปลูก นี่นี่นี่มันขึ้นเองเนาะ นี่ ต้นไม้ที่เฮาบ่ได้ปลูกแล้วก็นี่ มันขึ้นเอง เห็นบ่ นี่ นี่นี่นี่ถอนพวกนี้ ถอนออก มีต้นได้แน่ มีช่องสามต้น ใช่ เบิ่งเบิ่งว่าต้นใดมันต่างหมู่แล้วก็ถอนทิ่มแล้ว อาจจะมีแค่สองต้นนั่นแหละมั้ง อาจจะมีแค่สองต้น อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นนี้ยังนี้ลืมชื่อเลย ไป เบิดแล้ว สิมีอยู่ช่องต้นนะ ที่มันขึ้นมาเจม ต้นไม้ก็กำลังงามเลย กำลังเขียวกำลังงามเนาะ ต้นไม้ ส่วนจุดนี้เดี๋ยวเราก็สิพามาแต่งนี่ เดี๋ยวก็สิได้แต่งนะพ่อพี่น้องแต่งขึ้นหน่อยนึงเนาะ แต่งขึ้นหน่อยนึง แต่งขึ้นหน่อยนึง อันนั้นก็แต่งขึ้นหน่อยนึง อันนี้ก็แต่งอีก แต่งขึ้นเนาะ มาลอกออกปอกเปลือกอันนี้ อันนี้ผู้จัดการเขาให้แบบเขาแกะออกนะ เปลือกใหม่ นี่มาแกะเปลือกใหม่นี่นี่ นี่เปลือกใหม่ในสวนยอมนี่ แกะออกเปลือกนี่ มันมันมันบ่งาม มันบ่งามก็แกะออก แกะมันเบิดใช้กันใกล้จะใช้กันใกล้ ไผได้เล็กช่างมัน โตะว่า ฮะ โอ้ได้โตะเล็ก ก็เอาอันนั้นมาเอากันใกล้มาตัดนี่แตงขึ้นหน่อยหนึ่ง เป็นได้อีกแล้วท่านนะ ตัดบ่ได้บ่ โอ้ได้โตะอีก ได้โตะอีกแล้วเพื่อนพี่น้อง ปอนี่ โตะโตะที่พี่ลูกบ้านเพิ่นทิมเนาะ ยังใหม่เลย ยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ เหยียบเจ้าเฮ็ดรถมานี่ ไปไป ตัดแต่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นจุด จุดใช้ที่เราเอามาใส่มันนะ มื้อนี้ก็สิได้พากันอยู่ในสวนทั้งวันแหละ เอามาถมจุดที่มันเป็นหลุม เพราะว่าลูกบ้านมาเล่นนะลูกบ้านมาเล่นเนาะเด็กหน่อย เด็กหน่อยมาเล่นแล้วก็ ตกหลุมไปนี่เดินไปเดินมา แต่งขึ้น เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า